อีกขั้นของการประหยัดพลังงานที่เหนือกว่าของ แอร์ Mitsubishi Electric Super Inverter รุ่น GT Series ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสรุปข้อดีของ แอร์ Mitsubishi Electric Super Inverter รุ่น GT Series นะ อ่า ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งมาพร้อมกับระบบ Multi-Flow Condenser ซึ่งเขาบอกว่าระบบนี้เป็นระบบของการเคลือบการป้องกันคอยล์ร้อนให้ทนทานมากยิ่งขึ้น อ่า จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูว่ามันมีอะไรดีนอกเหนือจากไอระบบ Multi-Flow Condenser นี้บ้างแต่ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกัน โอเค ไม่ต้องเสียเวลาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันมีอะไรดีบ้าง ไป
AirService แอปรวมร้านแอร์ใกล้บ้านคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้
โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาสู่หน้าตาของเจ้า แอร์ Mitsubishi Electric Super Inverter รุ่น GT Series นะครับ นี่ นี่เห็นไหมครับ ผมไม่ได้พูดเองนะ อีกขั้นของการประหยัดพลังงานที่เหนือกว่า พร้อมที่สุดของเทคโนโลยีความเย็นสบาย นี่หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่า ทรงก็จะมีตัว body เป็นสีขาว แล้วก็จะมีคลิปฟ้าฟ้าดำๆนิดๆ ให้ดูสวยงามดูไฮโซมาก เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรดีบ้าง โอเค อย่างแรกนะครับ ก็คือฉลากประหยัดไฟเบอร์ ห้า สูงสุด สอง ดาว ว้าว ก็คือประหยัดไฟมากกว่ารุ่น Happy Inverter ขึ้นมาอีก ก็คือนี่ได้ระดับ สอง ดาวขึ้นมาทันทีเลย แล้วก็ระบบ Fast Cooling เย็นเร็วทันใจ คือระบบนี้ผมเคยได้ทดลองกับตัวเองแล้ว คือมันเย็นเร็วขึ้นจริงๆนะ อ่า แล้วก็มีระบบ พี เอ็ม สองจุดห้า Filter เทคโนโลยีดักจับฝุ่นละอองขนาดเล็กระดับ สองจุดห้า ไมครอน ซึ่งกำลังตอบโจทย์กับบ้านเรามากๆตอนนี้ที่มีปัญหาเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะมาก ต่อมาก็คือระบบ Sleep Mode เทคโนโลยีสำหรับการพักผ่อนที่สมบูรณ์แบบ และต่อมาก็คือระบบ Dual Barrier Coating เทคโนโลยีลดการเกาะฝุ่นละอองภายในเครื่องก็คือเหมือนจะมีสารเคลือบทำให้มันไอพวกฝุ่นเนี่ยมันไปจับตัวเครื่องไม่ได้ก็ทำให้แอร์สกปรกช้าลงนั่นเอง อ่า แล้วก็มาระบบ Auto Vane Control กำหนดทิศทางลมได้ตามต้องการก็คือสามารถสวิงได้ขึ้นลงซ้ายขวาแล้วแต่ที่เราต้องการจะตั้งได้เลยนะครับ อ่า แล้วก็มีระบบ Long Air Flow ส่งลมไกลสูงสุด สิบสอง เมตร คือ สิบสอง เมตรนี่คือไกลแบบสุดๆไปเลยก็คือเขา ได้ทำการทดลองมาแล้วเนี่ยว่ามันสามารถไปได้ไกลถึง สิบสอง เมตรจริงๆ อ่าแล้วก็มีระบบ Quiet Mode ทำงานเสียงเงียบสุดเพียง สิบแปด เดซิเบล โห คือเงียบมากๆ อ่าแล้วต่อมาก็เป็นระบบ Error Code ง่ายต่อการตรวจเช็คอาการผิดปกติ ก็คือถ้าแอร์มีปัญหาคุณสามารถตรวจเช็คด้วยตนเองได้เลย แล้วก็โทรแจ้งศูนย์หรือว่าแจ้งช่างว่าอาการแอร์ของเราเป็นแบบนี้จะได้ไม่โดนหลอกหรือว่าช่างที่มาจะได้รู้อาการเบื้องต้นนั่นเอง แล้วสุดท้ายก็คือระบบ twenty-four hour Program Timer ก็คือสามารถตั้งเวลาปิดเปิดล่วงหน้าได้ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะตั้งเปิดปิดตอนไหนแล้วแต่ที่เราต้องการได้เลย โอ้โห นี่เท่าที่ผมดูมาเนี่ยที่เขาบอกมามีทั้งหมด สิบ ข้อเนี่ย มันเป็นอะไรที่มีการพัฒนาขึ้นจากรุ่นก่อนๆ หลายๆอย่างเหมือนกัน ยังไงก็คงต้องลองใช้ดูแล้วถึงจะรู้ว่ามันดี อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันบ้างดีกว่าครับว่าเจ้า Super Inverter รุ่น gt Series เนี่ยมันมีไซส์ขนาดเท่าไหร่บ้างนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ เก้าพัน บี ที ยู หนึ่งหมื่นสามพัน บี ที ยู หนึ่งหมื่นห้าพัน บี ที ยู หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู และสุดท้าย สามหมื่น บี ที ยู แต่ สามหมื่น บี ที ยู นี่น่าจะเป็นรุ่น จี อาร์ ก็คือรุ่นของปีที่แล้วนะครับ ก็คือสรุปง่ายๆคือตอนนี้รุ่น จี ที เนี่ยจะมีทั้งหมด ห้า ไซส์ ก็คือ เก้าพัน หนึ่งหมื่นสามพัน หนึ่งหมื่นห้าพัน หนึ่งหมื่นแปดพัน สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู เดี๋ยวเรามาดูขนาดกันบ้างดีกว่าครับว่า แต่ละรุ่นแต่ละไซส์เนี่ยมันมีขนาดเท่าไหร่กันบ้าง โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่าขนาดมันจะมีเท่าไหร่กันบ้าง แต่ผมขอบอกก่อนนะครับว่าที่ผมพูดเนี่ยผมขอแปลงจากมิลลิเมตรเป็นเซนติเมตรนะ เพราะที่คุณเห็นมันเป็นตัวเลข สองแปดศูนย์คูณแปดสามแปด เนี่ยมันเป็นมิลลิเมตรอยู่นะ ผมจะแปลงให้มันเป็นเซนติเมตรเพื่อที่จะง่ายต่อการวัดของทุกคนนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยที่ขนาด เก้าพัน บี ที ยู หนึ่งหมื่นสามพัน บี ที ยู หนึ่งหมื่นห้าพัน หนึ่งหมื่นห้าพัน บี ที ยู ไซส์มันจะอยู่ที่ ยี่สิบแปดคูณแปดสิบสามจุดแปดคูณยี่สิบสองจุดเก้า เซนติเมตรนะครับ อ่า แล้วก็มาดูที่ขนาด หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู จนถึง สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู ไซส์จะอยู่ที่ สามสิบสองจุดห้า คูณหนึ่งร้อยสิบ คูณยี่สิบห้าจุดเจ็ด เซนติเมตร เป็นเซนติเมตรนะครับ อ่า สำหรับใครที่ ไม่แน่ใจว่าสถานที่ที่ฉันจะติด พื้นที่ที่ฉันจะติดมันพอไหมก็ลองวัดขนาดจากที่ผมบอกนี้ไปก็ได้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่ขนาดไซส์ของคอยล์ร้อนคอมเพรสเซอร์หรือตัวภายนอกกันบ้างนะครับ ว่ามันมีขนาดเท่าไหร่กันบ้างนะ มาเริ่มกันเลยที่ขนาด เก้าพัน บี ที ยู ไซส์จะอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดสี่ คูณ หกสิบหก คูณ ยี่สิบสามจุดห้า เซนติเมตร ก็คือเป็นขนาดที่เล็กที่สุดนั่นเอง ต่อมาที่ขนาด หนึ่งหมื่นสามพัน บี ที ยู ขนาดจะอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดแปด คูณ หกสิบเก้ จุดเก้า คูณ ยี่สิบสี่จุดเก้า เซนติเมตร ต่อมาเลยนะครับที่ขนาด หนึ่งหมื่นห้าพัน บี ที ยู จนถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู ไซส์ของมันจะอยู่ที่ ห้าสิบห้า คูณ แปดสิบ คูณ ยี่สิบแปดจุดห้า เซนติเมตร โอเค แล้วก็มาที่ขนาด สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู จะอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ คูณ แปดสิบ คูณ ยี่สิบแปดจุดห้า เซนติเมตร ต่อด้วยระบบน้ำยาก็เป็นระบบน้ำยา อาร์ สามสิบสอง เป็นน้ำยาแอร์ตัวใหม่แล้วนะครับ ลดโลกร้อน โอเค ระบบรับประกันก็การรับประกันคอมเพรสเซอร์ ห้า ปี รับประกันแผงคอยล์ร้อนและแผงคอยล์เย็น สาม ปีนะครับ ก็คือสามารถใช้กันได้แบบยาวๆได้เลยนะ คุ้มๆไปเลย สายด่วนในการติดต่อศูนย์มิตซูบิชินะครับ ก็คือเบอร์ หนึ่งสามสองห้า สายด่วนให้บริการทุกวัน วันจันทร์ถึงศุกร์เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์จะเริ่มตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ยังไงถ้าใครมีปัญหาหรืออยากจะถามสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถโทรไปสอบถามที่ หนึ่งสามสองห้า นี้ได้เช่นเดิม งั้นเดี๋ยวเรามาสรุปกันสั้นๆอีกทีนึงดีกว่าครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปกันสั้นๆอีกครั้งหนึ่งดีกว่าว่า Mitsubishi Super Inverter รุ่น GT Series ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นมีอะไรดีเพิ่มขึ้นมาบ้าง และมันมีอะไรที่น่าสนใจมากๆบ้าง มาเริ่มกันเลยดีกว่า อย่างแรกเลยก็คือ มีระบบฉลากประหยัดไฟเบอร์ ห้า แบบ สอง ดาว ก็คือเกือบจะประหยัดไฟที่สุดแล้วนะ ก็คือที่สุดเนี่ยมันจะอยู่ที่ สาม ดาวนะ อันนี้มันอยู่ที่ สอง ดาว ก็คือประหยัดไฟสุดๆแล้วแหละ ต่อมาก็คือระบบ Fast Cooling คือทำให้แอร์มันเย็นเร็วทันใจมากยิ่งขึ้น แล้วก็ยังมี พี เอ็ม สองจุดห้า Filter ดักจับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้นะครับ เครื่องนี้ แล้วก็ยังมีเพิ่มโหมด Sleep Mode นะครับ ก็คือสามารถเอ่อทำให้แอร์เนี่ย เวลาเรานอนเนี่ย มันสามารถทำงานน้อยลง แล้วก็ทำงานค่อยๆค่อยๆค่อยๆ จนพอใกล้ขึ้น เอ่อ พอใกล้จะเช้าเนี่ย มันก็จะกลับมาทำงานแบบปกติอีกครั้งนึงคือเหมือนเป็นแบบ Intelligent Sleep Mode นั่นเองนะครับ แล้วก็ยังมีระบบเทคโนโลยีลดการเกาะตัวของฝุ่นในตัวภายในนะ ทำให้ฝุ่นมันเกาะไม่ติด ทำให้แอร์มันก็สกปรกช้าลงนั่นเอง และก็ยังมีระบบ Auto Vane Control คือสามารถสวิงได้ สี่ ทิศทางขึ้นลง ซ้ายขวา ต่อมาก็คือระบบ Long Air Flow ส่งลมไกลได้ถึง สิบสอง เมตร และเขาก็ยังมีแบบ Quiet Mode ด้วยนะครับ ก็คือสามารถทำงานเนี่ยเสียงเงียบเพียงแค่ สิบแปด เดซิเบล คือเบาแบบเบา ต่อมาก็คือระบบ Error Code Error Code สามารถตรวจเช็คอาการแอร์ได้เองเพียงปุ่มเดียวเท่านั้น กดบนรีโมทเขาจะมีปุ่มให้กดตึ๊บเข้าไป อ่ะ ก็จะสามารถเช็คได้แล้วว่าอาการนี้มันเสียเพราะอะไรมันเป็นอะไรนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือระบบ twenty-four time ก็คือสามารถตั้งเวลาปิดเปิดได้ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากจะเปิดตอนไหน อยากจะปิดตอนไหนได้ดั่งใจทำได้อย่างนั้นเลยนะครับผม อ่ะ แล้วก็มีระบบการรับประกันคอมเพรสเซอร์ ห้า ปี แล้วก็ระบบการ รับประกันแผงคอยเย็นแผงคอยร้อน สาม ปี โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว แอร์ Mitsubishi Electric Super Inverter รุ่น GT Series เป็นซีรีส์ใหม่ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนที่กำลังมองหาแอร์ที่ประหยัดไฟอยู่ ยังไงก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยละกัน ผมจะได้นำเสนอข้อมูลดีๆอย่างนี้ ให้เรื่อยๆนะครับ และสำหรับใครที่กำลังมองหาแอร์บ้านใกล้บ้านคุณนะครับ วันนี้คุณสามารถไปดาวน์โหลดได้แล้วนะครับ ในชื่อแอป AirService แอปรวมร้านแอร์ใกล้บ้านคุณนะ เห็นเขาว่าตอนนี้มีมากกว่า หนึ่งร้อย ร้านค้า เกือบเกือบทั่วประเทศนะ น่าจะประมาณ ห้าสิบ สี่สิบ ห้าสิบ จังหวัดเนี่ยแหละ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็ลองไปเลือกใช้ดูกันได้ โอเค เดี๋ยวผมไปก่อนแล้วคลิปนี้ ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันต่อว่าผมจะไปรีวิวอะไรต่อ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
คุณเคยไหม อยากจะหาร้านแอร์ แต่หายากเหลือเกิน